เวลาหกโมงเช้าที่มหาสารคามนะคะท่าขอนยาง มีร้านขายของกันละ เซเว่น มาตรวจบ้านที่มหาสารคามนะคะเพราะว่าคนเช่าก็ย้ายออกไปแล้วนะคะ ก็ต้องมีหลายอย่างที่จะต้องปรับปรุงหลักๆก็เรื่องของความสะอาดนะคะ อันนี้จะเป็นรอยที่สมัยน้ำท่วมอะค่ะก็ต้องมีการทาสีใหม่ แต่เหมือนจะออกทางหลังบ้านนะคะ เราไม่ได้อยู่เองก็เป็นอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ เดินออกมานิดนึง นี่คือออกมาทางหลังบ้านนะคะเพราะว่า ขี้เกียจเปิดประตูบ้าน จะขึ้นไป ทานอะไรข้างบนก่อนนะคะแล้วก็จะ มาเคลียร์บ้านกันเล็กๆน้อยๆนะคะ มีอย่างเงี้ยแหละค่ะสองชั้นสองห้องนอนสามห้องน้ำก็ห้องน้ำในตัวในแต่ละห้องข้างบนนะคะ น้องที่เช่าบ้านก็เช่ามาหลายปีแล้วเขาก็ ย้ายกลับไปอยู่บ้านเขา ต้องทำความสะอาดเพิ่มคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่ค่ะ